สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาคุยถึง เรื่องรถนะครับ ก็รถผมแล้วครับ ก็มา เล่า ไว้เผื่อว่าท่านใดมีปัญหา ก็จะได้พอเป็นแนวทางนะครับ วันก่อน ผม ไปกินข้าว ก็ขับไปประมาณ10กิโลนะครับ จากบ้าน ไป แล้วก็จอดรถกินข้าว กินข้าวเสร็จก็ กลับครับ ตอนขับไปก็ปกตินะครับ ปกติทุกอย่าง แต่ตอนที่ขากลับเนี่ย พอติดเครื่อง สตาร์ทเครื่อง มันก็ดับไปครับ ติดแล้วก็ดับไป ติดประมาณ1วินาทีแล้วก็ดับไปเฉยเลย สตาร์ทใหม่ มันก็ติด แล้วก็วิ่งเป็นปกติครับ กลับบ้านมาเป็นปกติ ผมก็สงสัยว่า มันอาจจะเป็นปัญหามาจาก SCV Suction Valve Suction Control Valve นะครับ ก็คือวาล์วท้ายปั๊มอะครับ ซึ่งควบคุมแรงดันใน รางหัวฉีดนะครับ ก็ พอดีไม่ค่อยสบายด้วยปวดหัว ก็ไม่ได้เป็นอะไรแล้วครับ ปวดหัวเฉยๆ พอหายปวดหัวประมาณเที่ยงกว่าๆ บ่ายนิดๆ อะไรประมาณนี้ก็เลย เอาไป เช็คที่เอาไปตรวจนะครับ ที่ ศูนย์เดนโซ่ แถวบ้าน ก็กะว่าถ้า SCV มันเสียเนี่ยก็คงจะต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่า SCV เสียเนี่ย อาการมันอันตรายครับ ไอ้สตาร์ทติดแล้วดับเนี่ย ไม่อันตรายครับ ไม่ติดเลยมันก็ไม่อันตรายครับ แต่คุณลองคิดดูว่าถ้าคุณขับไป แล้วคุณกำลังจะกลับรถหรือว่าออกจากซอย แล้วคุณดับ กลางแยกกลางอะไรแบบอย่างเงี้ย มันอันตราย หรือแม้แต่คุณจะแซงแล้วดับ มันก็อันตรายครับ จะทำอะไรก็ทำไปเถอะชาย อันตรายถึงตายครับ ผมก็ไม่สบายใจ เพราะแถวบ้านนี่รถก็ค่อนข้างจะเร็ว เดี๋ยวผมเก็บสุนัขแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่อยู่ อิวเมื่อก็นิดเดียวเองวัน เข้า ไม่พอใจ ไม่ชอบอยู่ข้างนอก ก็คือถ้ามันเสียก็ต้องรีบเปลี่ยนนะครับอย่านอนใจ คือจริงๆเนี่ย ถ้าผมมีเงินนะ ผมก็คงจะเปลี่ยนเลยล่ะครับ เสียไม่เสียก็เปลี่ยนอะ แต่ว่าไม่มีเงินไงครับก็เลยต้องไปตรวจก่อนว่ามันเสียหรือเปล่า หรืออะไรมันเสียกันแน่ ก็ไปที่ศูนย์นะครับศูนย์เดนโซ่เขาก็จะ ตามมาตรฐานนะครับก็คือเอา OBD2 มาเสียบ แล้วก็ดู ว่ามันมี ฟ้องอะไรว่าผิดปกติ แล้วเขาก็จะดูค่าว่าค่าอันไหนที่มันผิดปกติ สรุปว่าเสียบไป แล้วก็รถไปลองไปอะไร ดูค่าก็ไม่มีอะไรที่ผิดปกติครับ ไม่มีการแจ้งเตือนอะไรแล้วก็ไม่มีอะไรที่ผิดปกติ เกินจาก มาตรฐานนะ มีที่ผิดปกติแต่มันไม่เกินจากมาตรฐานอยู่อย่างเดียวก็คือค่า MAP Manifold Absolute Pressure ก็คือค่าแรงดันในท่อ ID นะครับ ค่ามันแกว่งอยู่ระหว่าง 99 ถึง 100 แกว่งไปแกว่งมานะครับจริงๆมันก็น่าจะนิ่งนะแต่นี่มันค่อนข้างแกว่ง ช่างเขาก็เลย ตั้งข้อสงสัยว่ามันอาจจะเป็นปัญหาจาก MAP Sensor เซนเซอร์ แรงดัน สมบูรณ์ ในท่อ ID นะครับ แต่อย่างที่เรียนไปอะครับว่ามันก็ ไม่เกินจากมาตรฐาน เขาก็เลย บอกว่ามันไม่เสียอะไรมันไม่มีอะไรเสีย เขาก็แค่ชี้ดูว่าตัวนี้มันแปลกนิดนึง ก็เลยคุยกันว่าแล้วตกลงมันเป็นอะไร คือมันต้องมีอะไรเสียแน่ๆล่ะครับ ใช่ไหม มันต้องมีอะไรผิดปกติแน่ล่ะเพราะถ้างั้นมันคงไม่สตาร์ทแล้วก็ดับไปเฉยๆหรอก ก็ ช่างก็ แนะนำว่า ถ้ามีเงินนะเนาะคือเขาก็ไม่ได้บอกว่าถ้ามีเงินหรอกเขาบอกว่าถ้าสะดวกอะ สะดวกก็คือสะดวกมีเงินนะครับ ก็ควรจะเปลี่ยนสายไฟ สายหัวฉีดใหม่ทั้งชุด แล้วก็เปลี่ยน อุปกรณ์ พวกเซ็นเซอร์พวกปั๊มพวกอะไรอย่างเงี้ยใหม่ ทั้งหมด ก็จะ แก้ปัญหาทำนองนี้ได้ ก็ มันแพงไงครับ ที่ผมว่ามันมีปัญหานะ เคยมีไฟเตือนขึ้นนะครับก็คือปีกผีเสื้อ ปีกผีเสื้อนี่ตัวละ 7,000 ครับเบิกห้างนะ ถ้าของจีนก็ตัวหนึ่ง 3,000 ส่วน MAP Sensor นี่ตัวหนึ่งเบิกห้าง อยู่ประมาณ 3,000 ถ้าของจีนนะของเทียบนะของปลอมอ่ะ ก็จะอยู่ประมาณ800ถึง 1,500 Air 4 แต่ Air 4 เนี่ยช่างบอกว่ามันไม่เสียหรอก มันเสียยาก ก็อันนั้นก็ตัดไปสายไฟสายไฟเบิกห้างนะครับสายไฟหัวฉีดเบิกห้างก็ อยู่ประมาณ 15,000 ครับ แล้วก็ SCV นี่ถ้าเบิกห้างก็อยู่ประมาณ 2-3 พัน SCV เนี่ยมันเป็นปัญหาของ Isuzu Mitsubishi มากนะครับมันเป็นของ Denso เหมือนกันใช้ตัวเดียวกัน ซึ่งจริงๆ Toyota ก็ใช้ของ Denso แต่ว่ามันเป็น คนละรุ่นกัน ของ Toyota จะไม่มีปัญหาครับจะดี ก็จะเห็นว่า Isuzu กับ มิตซูเนี่ยเขาก็โดนกันมาทั้งนั้นแหละครับ SCV มันเสีย ก็เบาดับสตาร์ทติดแล้วดับออกตัวดับเร่งไม่ขึ้น เร่งแล้ววูบอะไรแบบนี้นี่คือปัญหาของ SCV นะ หรือบอกมันสึกครับก็ใช่แหละครับมันก็สึกแหละ มันสึกหรออ่ะแล้วมันก็เลยไปขัดกันมันเป็นกระบอกวิ่งวิ่งอะนะเป็น plunger มันวิ่งเป็นกระบอกวิ่งอยู่ในกระบอกอ่ะวิ่ง มันก็ถูกันจนมันสึก ก็ถ้าเป็นตัวยาวนะครับซึ่งเขาก็จะบอกว่าปัญหามันน้อยกว่าตัวสั้น แต่ตอนมันออกมาจากโรงงานนะมันใส่ตัวสั้นมา ก็ถ้าเปลี่ยนเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนเป็นตัวยาวกัน ของผมเนี่ยเขาก็เปลี่ยนเป็นตัวยาวมาแล้วครับ ก็คือคงเคยเจอปัญหาตัวสั้นมาแล้วล่ะ <laughs> ก็เลยเปลี่ยนเป็นตัวยาวแล้วล่ะ ตัวยาวมันก็จะทนกว่าตัวสั้นครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่ามันจะ เป็นอมตะครับ มันก็เสียได้เหมือนกัน แล้วก็เสียเร็วขึ้นอ่ะ ก็เสียเร็วกว่าที่ควรนะครับ แต่เสียช้ากว่าไอ้ตัวสั้น อันนี้สำหรับท่านที่มีปัญหานะ มันก็ท่านก็ลองดูพิจารณาดู เอาไปศูนย์เดนโซ่ครับ ให้เขาเช็ค เขามีเครื่องเนาะ มันจะแน่นอน ในระดับหนึ่ง แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าเครื่องมันจะเจอปัญหานะครับ ก็อย่างที่ผมเนี่ย เห็นไหมเครื่องมันก็ไม่เจอปัญหา แต่มันมีปัญหาแน่ละครับ มันเสียแน่แหละ แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันเสียตรงไหน ต่อมาช่างก็บอกว่า ลองไล่สายไฟดู ตามปลั๊ก ตามสายไฟ ตามท่อยาง อะไรทั้งหลายแหละพวกเนี้ย มันอาจจะใส่ปลั๊กหลวม มี น้ำเข้า สกปรก มีขี้เกลือ ปลั๊กขาด ปลั๊กหลุด อะไรพวกนี้มันเป็นไปได้ทั้งนั้น เพราะว่า ไอ้ระบบ Common Rail ในรถ กระบะรถ PPV เนี่ย มันก็ทำงานด้วยไฟฟ้าเนาะ แล้วมันต้องการความละเอียดอ่อนของไฟฟ้าสูงมาก ถ้าไฟฟ้ามันผิดปกตินิดนึง มันก็มีปัญหาละ อันนี้ก็ไม่ต้องเสียเงินอะไรนะครับ มีโซเน็กกระป๋องนึงก็ถอดสายออกมา ถอดปลั๊กออกมานะ แล้วก็เอาโซเน็กพ่นๆ แล้วก็เสียบกลับเข้าไปใหม่ให้มันแน่นๆเนาะ ให้มันล็อกอะแก๊กแล้วนะ ระวังมันหักนะครับ ผมก็กลับมา พัก แล้วก็ ลองไล่ตามที่ช่างเขาแนะนำดู ก็ถอดสายแบตอีกแล้ว แล้วก็ไล่สาย ถอดปลั๊กออกมา เอาโซเน็กพ่น ดูว่าสายท่อยาง มันขาดมันอะไรหรือเปล่า มันพับมันผิดปกติอะไรหรือเปล่า ก็ เสร็จครับ วันรุ่งขึ้นก็ เมื่อวาน เมื่อวานก็เลยขับ ไปใช้งานปกติอ่ะก็มันต้องใช้ฮะ ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ เครื่องเดินดีเดินนิ่งเลยนะครับเดินนิ่งแบบ เดินนิ่งเดินเงียบ สตาร์ทดีโหแม่ง ประเสริฐเลิศล้ำมาก ก็แสดงว่าปัญหามันอาจจะมาจากไอ้สายไฟมันหลวมหรือเปล่ามันสกปรกหรือเปล่าก็ได้เนาะเพราะว่ามันมีผลในทางที่ดีขึ้นน่ะ
ทำไมขาเรือก็ไม่เดิน
<coughs> คือผมก็ไม่ได้ทำอะไรยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรอะไรอะนะ
ไหนอะ
ก็แค่
เดินแผ่นกระเบื้องเหรอ
ถอดสายไฟมาพ่นโซเนกอะ
ก็อยากให้ไป
ถอดปลั๊กมาพ่นโซเนกแค่นั้นเอง
ร้านน้องอยู่อะไร ก็เรียนสี
อันนี้ก็เป็น แนวทางนะครับเผื่อท่านใดมีปัญหา รถมันเดินไม่ค่อยดีมัน เดินไม่นิ่ง สวัสดีลูก ทำไมตัวใหญ่จังอะ
สวัสดีแล้วพ่อ
เสื้อนี่เอาใบเรือมาทำหรือเปล่า เรือสำเภาเลยเนี่ย ก็ลองดูครับ มันไม่เสียเงินอะไรมากคุณก็คงมีโซเน็กกันอยู่แล้วแหละ ถ้ามันมีปัญหาอะไรแบบจุกจิกจุกจิกแบบนี้ลองถอดสายไฟมาพ่นโซเน็กดู แต่ก่อนอื่นนะถ้ามันมีปัญหาเนี่ยผมแนะนำเลย คุณไปศูนย์ครับไปให้เขาเช็คก่อน เพราะว่าเผื่อมันเจอ คือโอกาสเจอเนี่ยมันก็ 50-50 นะ อย่าไปเชื่ออะไรกับเครื่องมันมาก คุณเชื่อความเป็นจริงว่ามันเสียมันเสียมันก็คือมันเสียนั่นแหละ แต่มันไม่ใช่ว่าเครื่องมันจะเจอ เขาก็ลองสารพัดนะ สั่งให้มันทำอย่างงู้นอย่างนี้เขาก็ดูค่าดูอะไรนะว่าคือ การทำงานของมันเนี่ยมันจะมีค่า target กับค่าจริง สมมติว่าอ่ะมันบอกว่า กล่องอ่ะมันจะสั่งบอกว่า ฉันต้องการค่าแรงดัน CRP 35 เมกะปาสคาล มันก็จะเป็นค่า target แต่ไอ้ปั๊มกับไอ้ SCV เนี่ยมันทำได้ไหม35 เมกะปาสคาลอันนี้คือค่าจริงมันก็จะวัดออกมาเขาก็จะดูค่าเทียบกันว่าค่า target กับค่าจริงอ่ะ มันเท่ากันไหมถ้าค่า target กับค่าจริงมันไม่เท่ากันเนี่ยก็แสดงว่ามันผิดความผิดปกติหรือค่ามันแกว่งหรือค่ามันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะดูได้นะครับเขาดูแบบเนี้ย คือระบบมันเนี่ย อย่างปีกผีเสื้ออย่างเงี้ยนะครับเขาก็กล่องมันก็จะสั่งบอกว่า เปิด 100% ปีกผีเสื้อมันก็จะมี การแจ้งกลับไปที่กล่องว่าเอ้ยฉันเปิด 100% แล้วนะหรือตอนนี้ฉันเปิดไม่ถึง 100% ฉันเปิด 98% อย่างเงี้ยกล่องมันก็จะ จับว่าเอ้ยมันยังเปิดไม่ถึงยังไม่ถึง100ก็เร่งมอเตอร์ขึ้นไปอีก ให้มันเปิดถึง100ประมาณอย่างเงี้ยนะครับถ้ามันไม่ติดขัดอะไรนะ <coughs> หรือถ้ามันติดขัดเนี่ย คราวนี้กล่องมันก็จะรู้ไงว่าเพราะว่าไอ้ปีกผีเสื้อมันบอกมาแล้วบอกว่าเฮ้ยฉันเปิดไม่ถึงตามที่แกสั่งว่ะ มันก็จะมีความผิดปกติจะมีโค้ดเด้งขึ้นมาละ สิ่งที่คุณ ควรจะมีนะครับกับไอ้รถพวกนี้ คือ smart gauge คืออย่างน้อยเนี่ยโค้ดมันเด้งเนี่ยคุณยังพอดูละว่าเฮ้ยมันอะไรมันเด้งอะไรมันเสีย ยังพอแก้ปัญหาด้วยตัวเองไปได้บ้างนะ แต่มันก็อย่างที่บอกครับมันก็ไม่ใช่ว่าโค้ดมันจะเด้งอยู่ตลอดนะบางทีมันก็เสียมันก็ไม่เด้งนะครับ อย่างโค้ดปีกผีเสื้อที่ผมเคยเจอนะ ว่ามันเด้งเนี่ย ก็คือปลั๊กหลวม ค่า แรงดันไฟฟ้าที่มันแจ้งกลับมาเนี่ยต่ำไป อันนี้จะเป็นลักษณะปลั๊กหลวม ก็ ไม่ว่ามันจะอะไรนะครับเปลี่ยนมันไปเลยแล้วเปลี่ยนของแท้ครับ ถ้ามีเงินนะเนาะ แต่ของแท้แม่งโคตรแพงเลยปีกผีเสื้อ 7,000 น่ะคิดมากนะเนี่ย แต่คุณก็อย่าคิดมากครับคุณคิดง่ายๆว่าคุณแต่งอ่ะ มันแพงกว่านั้นอีก แล้วก็ช่างเขาก็แนะนำนะครับว่า ระบบอะไรที่มันเสริมเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้เครื่องเนี่ยสับสนได้ คือทำให้กล่อง ECU กล่องหลักเราเนี่ยสับสนได้ เพราะว่ามันเป็นการหลอกกล่อง ถ้าจะติดเนี่ยให้ไปหลอกที่ปลายทางครับ ให้หากล่องระบบที่ไปหลอกที่ปลายทางอย่าไปหลอกที่ต้นทาง ประมาณนี้นะ คืออย่างนี้ สมมุติว่าคุณอยากจะดันรางเพิ่มแรงดันราง คุณอย่าไปหลอกที่เซ็นเซอร์ครับคุณไปหลอกที่ท้ายมันเลยว่าไม่รู้ล่ะฉันจะให้ แกขึ้นตรงนี้แค่นี้ คือ อันนี้เดี๋ยวค่อยคุยกัน วันนี้ก็ จะลองดูอีกครับว่ามันจะมีปัญหาอะไรอีกไหม แต่เมื่อวานอ่ะเดินดีเลยก็เลยมันอาจจะเป็นที่ปลั๊กก็ได้วะ ก็ดียังไม่ต้องเสียตังค์ตังค์ก็ไม่ค่อยมี เดี๋ยวถ้ามีตังค์แล้วผมว่าก็คงจะต้อง เรียกว่าสังคายนาครั้งใหญ่ มันก็ไม่ได้ซ่อมมา2 ปีแล้วเนาะ ก็ไม่เคยเสียเงินอะไรกับเครื่องมันมา2 ปีแล้ว <laughs> นอกจากถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับกับเปลี่ยนกรองโซล่า กรองโซล่าก็ สำคัญนะ ไอ้รถเนี่ยพวกเนี้ยมันชอบมีปัญหากรองโซล่าตันแล้วมันโอ้โหสร้างปัญหาวุ่นวายจริงๆแค่เปลี่ยนกรองโซล่าก็หาย ตามคู่มือเนี่ยเขาบอกให้เปลี่ยนทุก 50,000 โลหรืออะไรประมาณนี้ 30,000 50,000 โลอ่ะแต่เอาความจริงนะครับ คุณเปลี่ยนทุกครั้งที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องดีกว่า ประมาณ 10,000 โลอะไรอย่างเงี้ยพอละ มันตัวแค่200 กว่าบาทเอง เปลี่ยนเองก็ได้ไขน็อตไม่กี่ตัว เพราะว่ามันสร้างปัญหาเยอะครับไอ้กรองน้ำมันเครื่องเนี่ย ไอ้ไม่ใช่กรองน้ำมันเครื่องกรองโซล่าเนี่ย ราคาแค่นี้คุณเปลี่ยนไปเลย ทุกครั้งที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอย่าดึงครับอย่าลาก 50,000 โลนี่มันไม่จริงอ่ะ เขาเจอกันมาแล้วว่า จริงๆ 30,000 โลก็งอกแงกงอกแงกแล้ว ตันดำเละแล้ว ก็เหมือนกรองอากาศนะครับก็ผมก็แนะนำนะ คืออันนี้ช่างเมื่อวันก่อนเนี่ยที่ศูนย์เดนโซเขาก็แนะนำนะบอกว่า กรองอากาศมันอาจจะมีผลนะครับ เพราะว่ากรองอากาศมันอาจจะตันได้นะ ผมก็บอกว่าของผมเปลี่ยนเป็นกรองเปลือยละเขาบอกอ๋อถ้างั้นก็อันนี้ก็คงตัดไป คือไอ้กรองติดรถเนี่ยกรองกระดาษเนี่ยมันตันครับมันตันเร็วมาก ตามคู่มือก็ประมาณ 30,000 50,000 โลอะไรประมาณนี้เหมือนกรองโซล่าเนี่ยแหละแต่ใช้จริงอ่ะ 10,000 โลก็แย่แล้วอ่ะ ถ้าคุณนั้นคุณก็เปลี่ยนไปเลย แล้วถ้าคุณบูทเยอะๆนะ อย่ากรองกระดาษนี่อย่าใช้เลยครับมันเทอร์โบพัง กรองยุบกรองอะไรโอ้ยเละเทะวุ่นวาย เนี่ยรถมันก็อย่างเงี้ยครับ ช่างก็เหมือนกับหมออ่ะ คือต้องหา ต้นเหตุของปัญหา จากข้อมูลที่มัน ไม่ครบมาเนาะ แต่ช่างอะยากกว่าหมอนะครับเพราะว่ารถมันไม่รักษาตัวเอง อย่างคุณอย่างเงี้ย เราท่านอย่างเงี้ย ปวดหัว ท้องเสีย ขี้แตกเป็นไข้ ไม่กินยา เดี๋ยวมันก็หายเองครับ มันหายเองได้คนเรามันรักษาตัวเองได้หมาแมวมันก็รักษาตัวเองได้ แต่รถอ่ะมันรักษาตัวเองไม่ได้ครับมันเสียยังไงมันก็เสียอยู่อย่างนั้นนะมีแต่จะเสียเพิ่มขึ้นมันไม่เหมือนคนไม่เหมือนสิ่งมีชีวิตเนาะ ดังนั้นอ่ะช่างอ่ะยากกว่าหมอครับ แล้วเครื่องมือมันก็ ไม่ใช่ว่ามันจะบอกได้ทุกอย่างอะเนาะ ไหนจะตัวช่างอีกว่าเขาจะวิเคราะห์ได้ตรงแค่ไหนไม่ตรงแค่ไหน มันก็เดาๆอะครับพูดกันจริงๆ คือมันก็ต้องเดาอะจากสิ่งที่มันน่าจะเป็นอะ ผมก็ถึงบอกว่างานช่างอะมันก็ไม่ใช่ง่าย <coughs> เอาละครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ